และครับ
ประเด็นแรกวันนี้เราจะอะไรดีคะ
ไปกันที่พี่ตำรวจดีกว่า
พี่ตำรวจอีกแล้วครับท่าน
เมื่อวานนะเมื่อวาน ก็ไม่ทราบสิครับตำรวจนครบาลนึกอย่างไรก็ไม่ทราบเมื่อวานตำรวจนครบาลออกมาทำท่าขึงขังอีกแล้วครับทำท่าขึงขังได้ทุกวันเลย
ทำไมบอกเขาทำท่าขึงขังเขาขึงขังจริง
เออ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 
<laughs>
ท่าท่า ขึงขังจริง
เออขึงขังจริงเขาบอก
แต่ย่อๆแบบจิ๊กโก๋ก็คือตำรวจทำขึงขัง
เออทำขึงขัง
ประกาศ
อีกแล้วเหรอ
จะสอบอ๊อดมิยาบิ
จริงนะ
ประกาศจะสอบผู้ถือหุ้นและกรรมการในบริษัทคริสตัลในบริษัทเอมเบอร์
จริงนะ อืม
เอ้าตำรวจเขาทำขึงขังถึงขนาดนั้น มาย้อนถามว่าจริงนะ
ถามแทนใจนี่เขาถามกันมาเยอะไง ก็เลยจริงนะอ่าเดี๋ยวจะรอดูค่ะ
อ่ะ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  เอากันอย่างนี้ครับ
ตรงไหนคะจุดไหนคะ
เราจะย้อนกลับไปฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์คำแถลงของ นครบาลนิดหนึ่งเมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงสองคน
ค่ะ
คนแรกเจ้าเก่าขาประจำคุณหน้าคุณตา
ค่ะ
เสมือนเป็นตัวแทนของนครบาลไปละ
ค่ะ
รองผบชนพลตำรวจตรีปิยะ
ค่ะ ยะตาวิชัย
ตาวิชัย
ใช่โฆษกโฆษกอืม
ออกมาทำท่าขึงขังคู่กับผู้การนครบาลห้า
ใช่ค่ะพลตรีโสพลสารพัฒน์ค่ะ
คลิปต่อไปนี้ เป็นช่วงที่ผู้การนห้าผู้การโสพล สารพัฒน์เนี่ยนะครับ ให้สัมภาษณ์ เริ่มจากคำถามของผู้สื่อข่าว ทำท่าขึงขังใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อวานนักข่าวถามเสียเลย
เออ
ตำรวจเนี่ย จะสอบสวนไปถึงเสี่ยอ๊อดไหม
อืม
การสอบสวนของตำรวจ จะสาวไปถึงเสี่ยอ๊อดไหมอ๊อดก็คืออ๊อดมิยาบิ
ค่ะ
อ๊อดมิยาบิก็คือกิติพงษ์คำต่าย
ใช่ค่ะ
ผู้ถือหุ้นใหญ่เจ้าของตัวจริงของเครือข่ายคริสตัล
เจ้าของตัวจริงอะ คริสตัลเอเมอรัล
เอาละครับ
ไปฟังไหม
ไปฟังผู้การนห้าตอบคำถามสักนิดหนึ่งทำไมเราจึงพาดหัวข่าวว่าทำขึงขัง
อย่างไร เชิญค่ะ
ร้านของเจ้าของอย่าง อะไรนะเสี่ยอ๊อดเนี่ยค่ะจะจะไปถึงไหมคะ
เอ่อเราคงต้องยึดจากพยานหลักฐานนะครับเป็นหลักตอนนี้เพราะว่าทางพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ดำเนินการไปตั้งแต่ตั้งแต่แรกตั้งตั้งแต่ว่าเอ่อยังไม่มีการยังไม่มีการที่แจ้งข้อกล่าวหาของผู้จัดการร้านด้วยซ้ำนะครับแต่ต้องเรียนว่าการดำเนินการในเบื้องต้นเนี่ยผู้จัดการร้านเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับแต่ในส่วนนั้นนะการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยในส่วนนี้อาจจะต้องประสานงานกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับตอนนี้อาจจะภาพภาพจากที่เป็นข่าวเนี่ยก็ปรากฏว่านิติบุคคลมีใครที่ถือหุ้นบ้างอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่าในการดำเนินคดีเนี่ยนะครับเราก็คงใช้พยานเอกสารที่เป็นเป็นต้นฉบับนะครับหรือว่าจากหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องที่รับรองในส่วนนี้นะครับครับ
เบื้องต้นนะคะร้านนี้มันมีทั้งหมดกี่หุ้นกันแน่คะเพราะบางคนบอกว่าห้าบางคนบอกว่าเจ็ด
ตรงนี้เดี๋ยวทางพนักงานสืบสวนสอบสวนคงต้องต้องต้องไปตรวจสอบนะครับต้องขออนุญาตนะครับ
เอ่อในจำนวนนี้ครับพอดีอ้างอิงจากสองของอิสรานะครับ บอกว่าหนึ่งในผู้ถือหุ้นเนี่ยมีญาติของนายตำรวจระดับ เอ่อพลตำรวจตรีด้วยณตอนนี้มีการตรวจสอบหรือยังครับว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงยังไงบ้าง
เราเราเรารับข้อมูลมาครับทุกช่องทางนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับทั้งสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไปด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยผมเรียนว่าจากการที่เราตั้งเป็นรูปคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนเนี่ยผมเชื่อว่าช่องทางตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารหรือบางท่านที่มีข้อมูลในส่วนนี้นะฮะก็สามารถแจ้งเข้ามาที่เราได้นะครับทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าครับก็ยินดีครับตรงนี้นะครับ
ด้วยความเคารพนะครับ เมื่อสักครู่ คำถามหลักๆของผู้สื่อข่าวมีแค่สองคำถามคำถามที่หนึ่ง คริสตัลก็ดี เอมเมอรัลก็ดี
Emerald
ตำรวจจะสาวจะสอบไปถึงเสี่ยอ๊อดมิยาบิไหม
เจ้าของตัวจริง
คำตอบเป็นอย่างไรชัดเจนหรือไม่ สังคมมีความหวังหรือไม่จับประเด็นกันเองนะแฟร์ๆจับประเด็นกันเองฟังจากปากตำรวจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชัดๆไปเลย
ฟังจากปากตำรวจไม่ต้องผ่านมือ rewriter จะได้ไม่มี
ไม่ต้องมาแปลความ
จะได้ไม่มีข้ออ้างไง
อืมแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเอกสารพยานหลักฐาน
ฟังกันเอาเอง
อืม
คำถามที่สองนะคำถามที่สองนะว่ากันว่าในเครือข่ายของอ๊อดมิยาบิ ซึ่งก็มีอยู่หลายบริษัท มีอยู่บริษัทหนึ่ง มีญาติของนายตำรวจยศพลตำรวจตรีร่วมถือหุ้นอยู่ด้วยประธานโทษเอากันจริงๆนะ ไม่ใช่ญาติครับ ก็เจ้าตัวเองนั่นแหละพลตำรวจตรีพันธนะ
ตัว นุชนาถ
นุชนาถนั่นแหละ
อืม
ก็ผู้การสืบสวนสอบสวนของสตมนี่แหละ
ค่ะ
เข้าไปถือหุ้นอยู่ในบางบริษัทของอ๊อดมิยาบิ
เจ้าตัวก็ยอมรับนะ
ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ญาติ
เจ้าตัวก็ยอมรับแล้วว่าถือหุ้นจริง แต่ในกิจการที่เป็นร้านอาหาร
แต่คราวนี้ผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวก็ไม่รู้ละผู้สื่อข่าวก็ถามต่อ เอาละ ตำรวจจะ เรียก ผู้ถือหุ้นของ ทั้งสองบริษัททั้งสองร้านทั้งสองเล้า
ค่ะ
ก็คือคริสตัลและเอมเมอรัล
Emerald
มาสอบปากคำอะไรหรือไม่ คำตอบคือ
ค่ะ
ไปฟังกัน
อ่ะไปฟังเลยนะคะ ว่าตอบอย่างไรสำหรับคำถามนี้ค่ะ
จะมีการเชิญตัว ผู้ถือหุ้นทั้งสองทั้งสองสถานบันเทิงเข้ามาให้การกับทางพนักงานสอบสวนเมื่อไหร่
ก็คงไปตามกรอบระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คงถ้าพิจารณาแล้วเนี่ยมีความเห็นทางคดีนะครับว่าจะต้องแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใดนะครับในส่วนนี้ ที่หลังจากเรารวบรวมพยานหลักฐานนะฮะก็เป็นไปตามกรอบระยะเวลาเลยนะครับตรงนี้
คือต้องแสดงว่าเอกสารก็ต้องชัดเจนก่อนว่าทั้งสองคนนี่คือเป็นผู้ถือหุ้นจำนวนเท่าไหร่ยังไง
เออใช่ครับตรงนี้เราเราต้องรวบรวมจนกระทั่งชัดเจนว่ายืนยันคือมันเป็นเอกสารของทางราชการส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับตรงนี้นะครับเราคงจะอาจจะต้องสอบปากคำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยในส่วนนี้นะครับ ถึงที่มาที่ไปแล้วก็เอ่อแล้วก็ลักษณะของการถือหุ้นตรงนี้นะครับรวมทั้งพยานแวดล้อมอื่นด้วยนะครับ
กรอบระยะเวลาที่ วางเอาไว้ค่ะมีระยะ
เออเป็นเป็นไปตามกรอบของของกฎหมายอยู่แล้ว อย่างเช่นว่าผมยกตัวอย่างนะครับว่าเออหลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาในภายใน สี่ถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยเนื่องจากคดีนี้อยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะครับก็ต้องดำเนินการในการผัดฟ้องหรือฝากขังเนี่ยนะครับภายในกำหนดระยะเวลานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กำหนดผัดฟ้องได้ได้ห้าผัดนะครับผัดละหกวันตรงนี้ครับครับผม ทุกอย่างก็คงเป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับตรงนี้
ค่ะท่านคะแล้วกรณีของเอ่อที่ว่ามีกระแสข่าวเกี่ยวกับอ๊อด มิยาบิอะค่ะ อันนี้เบื้องต้นอะทางบชนเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว อยากจะทราบว่าอันอันนี้เบื้องต้นเนี่ยมีข้อมูลหรือการข่าวแจ้งมาไหมว่าเรารู้ตัวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังทั้งสองร้าน
ก็ในส่วนนี้คือข่าวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ก็รับข้อมูลข่าวสารเหมือนที่ทางสื่อมวลชนทราบนะครับแล้วก็เรามีการตรวจสอบอยู่นะครับตรงนี้แต่ว่าต้องขออนุญาตว่าเนื่องจากขั้นตอนตรงนี้มันเป็นเรื่องของพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คงได้มีการดำเนินการซึ่งถ้าเขาเกี่ยวข้องหรือถ้าถ้าผู้ใดผู้ผู้ใดก็ตามที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามนะฮะเราก็คงมีการเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดครับผม
สำหรับกรณีเอ่อร้านบริเวณใกล้เคียงค่ะที่ว่าชื่อร้านมิยาบิอันนี้เราจะต้องตรวจสอบด้วยไหมคะท่าน
ก็ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนก็ต้องตรวจสอบด้วยอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมของของทุกฝ่ายนะครับตรงนี้คือข่าวก็เป็นเป็นข่าวในส่วนหนึ่งนะครับก็อย่างที่เรียนไปว่าถ้าถ้าทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรหรือมีเบาะแสอย่างไรที่ที่ได้รับแจ้งมานะครับเราก็ต้องดำเนินการไปอยู่แล้วนะครับ
ผมเชื่อนะผมเชื่อนะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจำนวนไม่น้อยทีเดียว ฟังรายการไปชมรายการไป ก็ ก็คงจะก่นด่ารายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาคลิปอะไรมาเปิดให้ฟังมาเปิดให้ชม จับอะไรไม่ได้เลย
ฟังสิจะได้รู้
แต่แต่แต่ในความที่จับอะไรไม่ได้เลยนั่นก็คือประเด็น
มันพอเห็นทิศทางนะ
ในความที่ ตำรวจพูดแล้วจับอะไรไม่ได้เลยนั่นก็คือประเด็นนะ
อืม
อย่างที่กราบเรียนนะ นักข่าวเขาจี้อยู่สักสองสามคำถามเท่านั้นเองหนึ่ง
เชิญเจ้าของตัวจริงมาไหม
หนึ่ง จะเล่นถึงอ๊อด มิยาบิเจ้าของตัวจริงเครือข่ายคริสตัลเอมเมอรัลไหม สองจะเรียกผู้ถือหุ้น เอมเมอรัลกับมิกับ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 คริสตัลมาสอบปากคำเมื่อไหร่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เดี๋ยว
เรื่องที่เขาบอกว่ามีนายตำรวจยศนายพลไปร่วมถือหุ้นในบางธุรกิจของอ๊อดมิยาบิ
จะเรียกมาไหม
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรจะเรียกมาสอบได้ไหมอะไรประมาณนั้นก็มีสองสามคำถามนี่แหละ
อืม แต่คำตอบเดียวเลย
ย่อเรื่อง
ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมาย
ย่อเรื่องกันอีกทีนะสังคมในขณะนี้เขาอยากเห็นตำรวจเล่นเจ้าของเล้า ไม่ใช่ตัดตอนเล่นแค่เด็กในเล้า
อืม
ขณะนี้เขาเล่นแค่เด็กในเล้า รับสมอ้างเป็นผู้จัดการร้าน
แล้วก็รับผิดไปเลยแล้วก็รับผิดไปเลย
ผู้จัดการเล้า ตัดตอนรีบส่งฟ้องศาลแขวงไปเรียบร้อยแล้ว
ติดคุกสองเดือน
ก็จบ แต่สังคมมีความรู้สึกว่า
แล้วเจ้าของอ่ะไม่โดนอะไรเลยเหรอ
อยากเห็นตำรวจ เล่นเจ้าของ
เจ้าของไม่โดนอะไรเลยเหรอ
ก็ว่ากันไปประมาณนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตำรวจ
ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ท่องอยู่สองคำหนึ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายอย่างที่สองนะ
ใช่ อืม
ตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ใช่
กำลังเจาะลึกข้อมูลอยู่อย่ากันนั้นเลยกำลังเจาะลึกข้อมูลใช่ไหมครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จะประกอบข้อมูลจะช่วยตำรวจทำการบ้านอยากได้เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะส่งแฟ้มข้อมูลให้นะฮะ
ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น
ไปดู ธุรกิจในเครือข่ายอ๊อดมิยาบิเฉพาะที่อยู่ในย่านทองหล่อมีอยู่สี่ธุรกิจด้วยกันมีอยู่สี่ธุรกิจด้วยกันไปดู ชาร์ตที่หนึ่ง
ร้าน
ธุรกิจที่หนึ่ง
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่ามิยาบินะคะดำเนินการโดยบริษัทกินซ่า เอ แอนด์ ที ค่ะ
ตรงนี้จำชื่อนี้ไว้นะ
ขีดเส้นบรรทัดนี้ไว้มันจะไปเชื่อมโยง
บริษัท ธุรกิจที่สองครับ
ก็บริษัทกินซ่า เอ แอนด์ ที นะคะบริหารอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เรียกว่าบาร์ญี่ปุ่นมิยาบิคัปโปะค่ะ
คัปโป
คัปโปะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ขยายมาทำบาร์ญี่ปุ่นในนามบริษัทกินซ่า
กินซ่า เอ แอนด์ ที
ธุรกิจที่สามครับ
ค็อกเทลเล้าคริสตัลคลับ ทำในนามบริษัทคริสตัล เค แอนด์ เค
ธุรกิจที่สี่
ธุรกิจที่สี่นะคะค็อกเทลเล้าที่ชื่อว่า Emerald Lounge นะคะทำในนามบริษัท Emerald Group
เอาละครับพี่ๆตำรวจครับน้องๆเจาะลึกทั่วไทยทำการบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวจะส่งให้เป็นแฟ้มเลยนะฮะคราวนี้ไปคลี่ดูนะ
อยากรู้ผู้ถือหุ้นใช่ไหม
สามบริษัทสี่ธุรกิจเฉพาะในย่านทองหล่อของอ๊อดมิยาบิ เป็นของใครใครถือหุ้นใครเป็นกรรมการผู้มีอำนาจเริ่มจากกินซ่า เอ แอนด์ ที ทำสองธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นและบาร์ญี่ปุ่น ผู้ถือหุ้นใหญ่คือ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ชื่อว่าเกียรติพงษ์คำต่ายค่ะ
กรรมการผู้มีอำนาจคือ
เกียรติพงษ์คำต่ายค่ะ
คนเดียวโดดๆขณะเดียวกันบริษัทนี้นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ที่น้องๆถามตำรวจนครบาลเมื่อวานนั่นแหละ
ไปถือหุ้นด้วย
บริษัทนี้นี่แหละที่มีนายตำรวจยศพลตำรวจตรี
บอกไปเลย
ครับ
พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถร่วมถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพลตำรวจตรีพันธนะเป็นผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนกลางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับคราวนี้ไปดูบริษัท Crystal เค แอนด์ เค ที่ทำธุรกิจ เล้าที่ชื่อ คริสตัลผู้ถือหุ้นใหญ่คือ
เกียรติพงษ์คำต่ายชื่อเดียวกันเลยสะกดเหมือนกันเดะเลย
แต่แปลก แต่แปลก ไอ้เจ้าบริษัทนี้ไอ้เจ้าค็อกเทลเล้าแห่งนี้นะ กรรมการผู้มีอำนาจมีอยู่คนเดียว และและและกรรมการผู้มีอำนาจที่มีอยู่คนเดียวนั้น ก็ไม่ปรากฏว่าถือหุ้นอยู่ในคริสตัลนะ แต่เป็นกรรมการผู้มีอำนาจนะและหนึ่งเดียวเท่านั้นนะชื่อ
ค่ะ ค่ะเดชาพิลาลี
หรือเต้
เต้เดชาพิลาลี
หรือเต้เต้นี่เป็นมือธุรกิจคนสำคัญของ อ๊อดมิยาบินะ บริษัทเอมเมอรัลด์กรุ๊ปผู้ถือหุ้นใหญ่คือ
เกียรติพงษ์คำต่าย
กรรมการผู้มีอำนาจคือ
อันนี้ยังไม่ได้โอนมอบอะไรยังไงนะคะ ก็ยังเป็นเกียรติพงษ์คำต่ายค่ะ หรืออ๊อดมิยาบิค่ะ
เอาอย่างนี้ครับพี่ๆตำรวจอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ เจาะลึกทั่วไทยจะหาให้จะส่งให้เป็นแฟ้มเลย อยากรู้ที่ตั้งไหมครับอย่างเช่นเอมเมอรัลด์ไปเปิดติดกับโรงเรียนอนุบาลได้อย่างไร ไปเปิดห่างจากโรงเรียนนานาชาติในชั้นประถมมัธยมและห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงสามร้อยเมตรได้อย่างไร ตั้งแฟ้มให้หมดแล้วนะฮะ <laughs> อยากได้เดี๋ยวส่งให้นะพอละจบพอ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  ก็ก็ก็ตำรวจเขาก็ขึงขังดีนะ
อ่ะรอดูรอดูทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมายไง